สหรัฐเปิดชื่อผู้พิพากษาไทยคดีรับเงินสินบน Toyota ช่วยเว้นภาษี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แต่ละชื่อมีแต่ตัวเป้งๆทั้งนั้น ไทยดังฉาวโฉ่ทั่วโลก สำนักงานใหญ่ที่ญี่ปุ่นของบริษัท Toyota แถลงการณ์ร่วมกับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ถึงการที่บริษัทลูกของ Toyota ในประเทศไทย ได้จ่ายสินบนให้ผู้พิพากษาศาลฎีกาไทย และข้าราชการไทยหลาย ยู เอส ดอลลาร์ ประเทศไทยมีปัญหาในเรื่องกระบวนการยุติธรรม หรือฝรั่งเรียกว่า
Rules of law.
ซึ่งเป็นเรื่องกังวลของทุนสากลว่ากฎหมายไทยและระบบศาลไทยไม่สามารถให้ความยุติธรรมแก่นักลงทุนสากลได้ ประเทศไทยจึงไร้ความน่าเชื่อถือและไม่น่าลงทุน และควรโยกย้ายกิจการออกไปจากประเทศไทยอีกด้วย เอาแค่ส่งสินค้ามาขายในประเทศไทย แล้วโกยเงินออกไปโดยไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับระบบราชการไทย หรือรัฐบาลไทย คือทางเลือกที่ดีกว่า ที่บริษัท Toyota ยอมสารภาพต่อทางการสหรัฐเนื่องจากมีกฎหมายสหรัฐห้ามจ่ายสินบนให้แก่ข้าราชการ มิฉะนั้นจะเจอคดีอาญาและค่าปรับมหาศาล และเนื่องจาก Toyota มีบริษัทลูกใน USA จึงต้องปกป้อง Toyota USA และไม่ยินยอมให้บริษัทลูกในประเทศต่างๆ รวมถึงในประเทศไทยทำผิดกฎหมายดังกล่าว ซึ่งหากทำผิดกฎหมายอาจนำไปถึงการที่ Toyota USA ถูกขึ้นบัญชีดำห้ามนำรถยนต์ Toyota เข้ามาขายในสหรัฐ และเจ้าหน้าที่จะถูกจองจำและเจอค่าปรับมหาศาล จึงตัดสินใจสารภาพผิด และร่วมมือกับทางการสหรัฐเพื่อให้เกิดความกระจ่างในกรณีดังกล่าว กระบวนการยุติธรรมเป็นหัวใจที่นักลงทุนสากลจะเพ่งเล็งก่อน หากจะหอบเงินนับพันนับหมื่นล้านมาลงทุนในไทย นับแต่มีการใช้ ม สี่สี่ ปิดกิจการเหมืองทองคำออสเตรเลียในไทย และภาพลักษณ์รัฐบาลคสช.มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันและกระบวนการยุติธรรม และระบบกฎหมายไทยไม่น่าเชื่อถือการลงทุนสากล เอฟ ดี ไอ Foreign Direct Investment ในไทย มีระดับใกล้ศูนย์ ยกเว้นจากประเทศบางประเทศที่ยังนิยมจ่ายสินบน และเข้ามากว้านเช่าซื้อที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ประเทศนั้นก็คือ จีนนั่นเอง แหมทำไมไม่เช่าไปสิบชั่วโคตรเลยล่ะคะ เก้าสิบเก้า ปีมันน้อยไป หรือไทยจะย้อนยุคกลับไปในสมัยที่ต้องมีศาลต่างชาติ กฎหมายต่างชาติมาบังคับใช้ในไทย ซึ่งแม้คนไทยจำนวนมากในยุคนั้นก็ยังยินดีไปเป็นคนในสังกัดต่างชาติ เพื่อได้สิทธิในศาลและกฎหมายต่างชาติ เพราะยุคนั้นกฎหมายไทยและกระบวนการยุติธรรมไทยไม่น่าเชื่อถือ ไม่สามารถให้ความยุติธรรมได้ การยกเลิกสิทธิกฎหมายต่างชาติมาบังคับใช้ในไทย เพิ่งยกเลิกไปทั้งหมดจากโอกาสที่ล้นเกล้า รัชกาลที่หกทรงนำไทยเข้าร่วมและชนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และทรงกำชับกวดขันระบบศาลระบบกฎหมายไทยให้มีความโปร่งใส และมีมาตรฐานสากล จนเป็นที่น่าเชื่อถือ ทางสากลโลกจึงยอมรับกฎหมายไทย แต่ปัจจุบันความน่าเชื่อถือนั้นลดลงแทบไม่เหลือ โดยเฉพาะในช่วงหลังนี้ที่ไทยมีรัฐประหารถึงสามครั้ง รสช คมช คสช ในระยะเวลาคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง สองพันเจ็ด หรือคิดเฉลี่ยมีรัฐประหารทุกๆ ห้าจุดสาม ปี และทุกครั้งจะมีการประกาศให้ทหารผู้ก่อรัฐประหารมีฐานะรัฐาธิปัตย์อยู่เหนือกฎหมาย และมีการนิรโทษกรรมทันที อีกทั้งมีการค้ายาเสพติดครั้งใหญ่เพิ่มขึ้น จึงจึงน่าคิดว่ามีข้าราชการไทยอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ระบบกฎหมายจึงไม่สามารถใช้การได้ นำไปถึงการลงทุนและการจ้างงานคนไทยนับล้านล้านคน โดยทุนสากลได้ลดน้อยลงจนถึงระดับใกล้ศูนย์ในภาวะปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ